ในเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด แน่นอนในรอบนี้เนี่ยมีดวงดาวโยกย้ายราศีนะครับ รวมถึงมีดาวเดินโคจรวิปริตร่วมด้วย จะค่อยๆไล่ทีละดวงดาวนะครับ เริ่มต้นเนี่ยตัวดาวพฤหัสบดีจะโคจรเป็นมหาอุดเข้าสู่ราศีกรกฎนะครับ ในวันพฤหัสที่สองตุลาเวลา สิบเก้านาฬิกาห้าสิบนาที แต่อยู่ไม่นานนะครับ เดี๋ยวพอเดือนธันวาก็เดินถอยกลับ แต่เดือนนี้ย้ายเป็นอุดแน่นอน นะครับ ก็ถึงกับการพลิกเปลี่ยนร้ายกลายดี ในหลายๆราศีเช่นเดียวกัน ต่อมาเนี่ยนะครับ ก็เป็นดาว พระศุกร์โคจรเข้าสู่ราศี กันได้ตำแหน่งเป็นนิจนะครับ ในวันเสาร์ที่ สิบเอ็ด ตุลา สองพันห้าร้อยหกสิบแปด หลังจากนั้นเนี่ย ตัวดาวพระอาทิตย์ก็โคจรเป็นนิจในวันเสาร์ที่ สิบแปด ตุลาเวลาตีห้านาฬิกาสิบนาที ดังนั้นเนี่ยเท่ากับว่ามีที่สองดวง แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยนะครับ ดาวพระพุธเนี่ยที่อยู่ราศีตุลจะโคจร ไปสู่ราศี พิจิก ในวันที่ ยี่สิบสาม ตุลา ยี่สิบสามนาฬิกาสามสิบเจ็ดนาที และก็โคจรถอยกลับมาจากพิจิกสู่ตุลเนี่ยนะครับ สามสิบเอ็ด ตุลา สิบเก้านาฬิกาสามสิบสองนาที แน่นอนว่าดาวพระพุธเนี่ยมนแล้วก็เสริฐแล้วก็พัก เพราะว่าอยู่จากตุลไปพิจิกไม่กี่วันแล้วก็เดินถอยกลับมาตุลอีก และดาวพระอังคารเนี่ยโคจรในวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบหก ตุลาเวลา แปดนาฬิกาสามสิบเก้านาที ดาวอังคารจะโคจรเป็นเกษตราธิบดี มีพละกำลังเข้มแข็งตีโกนกับดาว พระพฤหัส เป็นคู่สมผลต่อกัน ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยนะครับ ย่อมมีความดีร้ายแต่ละราศีแตกต่างกันไป แต่ในเดือนนี้เนี่ยเป็นช่วงของเทศกาลการออกพรรษาอย่างไรเสียการทำบุญเรื่องของกฐินนะครับ เราไม่ได้เป็นคนกำหนดเอง พุทธองค์ได้กำหนดอานิสงส์ของกฐินเป็นบุญใหญ่ เท่ากับในหนึ่งปีมีเพียงหนึ่งครั้งนะครับ สิบสองเดือนเนี่ยมีเพียงหนึ่งเดียว หนึ่งเดือนที่ถือว่าเป็นอานิสงส์ใหญ่หรือหนึ่งครั้ง นั่นก็คือตัวของออกพรรษาเนี่ยยาวไปจนถึงขึ้น สิบห้าค่ำเดือนสิบสอง หรือเรียกง่ายๆว่าลอยกระทง ก็มีระยะเวลาประมาณหนึ่งเดือน อาจจะเดือนเศษนิดๆนะครับ ดังนั้นจุดนี้จึงเป็นบุญใหญ่ ถ้าใครมีโอกาสได้ร่วมนะครับ ผมว่าดาวพฤหัสบดีโคจรเป็นอุด แล้วคุณได้ทำบุญใหญ่ด้วย มีแนวโน้มทิศทางที่ดีกับดวงชะตาเป็นการเสริมมหามงคลนะครับ ไม่ว่าจะเป็น เททองหล่อพระฝังลูกนิมิตสร้างโบสถ์ทำกฐินอาคารสถานวิหาร แม้ในช่วงเวลานี้ อาจจะมีข่าวคราวเรื่องของศาสนาไม่ค่อยดี แต่ยังไงศรัทธาของเรานะครับ ซึ่งคนธรรมดาอย่างเราเนี่ยอุบาสกอุบาสิกา ถือเป็นหนึ่งในสี่เสาหลักแห่งพระพุทธศาสนา ภิกษุภิกษุณีอุบาสกอุบาสิกา นะครับ เมื่อใดก็ตามเนี่ยสี่เสาหลักนี้ยังคงมั่นคงอยู่ศาสนายังอยู่ได้ เรา ก็ไม่สนับสนุน เรื่องของข่าวข่าวที่นะครับโอเคคนประพฤติไม่ดีเนี่ยเราก็ไม่สนับสนุนเขาแต่ไม่ได้แปลว่าศาสนาทั้งหมด จะต้องเสียไปดังนั้นเนี่ยยังไงอานิสงส์กฐินหรือบุญกุศลใหญ่ก็เรียกว่าเหมือนรับเป็นองค์กรดีกว่าอย่าทำกับตัวบุคคลเราถือว่าเราทำให้กับตัวองค์กรหรือตัววัดคุณนับถือวัดไหนหรือคุณนับถือที่ใดคุณจะไปตรงนั้นก็ได้ นะครับหรือเดี๋ยวนี้คุณอยากจะกระจายก็ได้เช่นสมมติผมมีหนึ่งร้อยบาท ผมทำบุญสิบวัดวัดละสิบบาทก็ได้ไม่ต้องทำวัดเดียวหนึ่งร้อยก็ได้ก็กระจายกระจายกันไปสิบบาทแรกทำในเรื่องของนะครับเช่นกฐินพระป่วยอีกสิบบาทต่อมาทำฝังลูกนิมิตอีกสิบบาทต่อมาทำเรื่องของการสร้างศาสนสถานวิหารโบสถ์เจดีย์พระประธานเมรุเผาศพต่างๆซื้อที่ดินถวายวัดก็ได้นะครับก็ถือว่าเป็นอานิสงส์ใหญ่เหมือนกัน อันนี้ก็ถือว่าเป็น เกร็ดเล็กเกร็ดน้อยในการแนะนำในการพลิกดวงชะตาในโอกาสที่ดาวพฤหัสบดีโยกย้ายราศีนะครับอันนี้ก็เป็นการพยากรณ์ในภาพรวมในคลิปต่อไปนะครับสามารถรับชมรับฟังกันได้เลยว่าแต่ละราศีมีดีมีร้ายประการใดกันนะครับ สำหรับท่านที่เกิดในลัคนาสถิตอยู่ที่ราศีมังกร ดาวพฤหัสบดีโคจรเล็งดวงชะตาของคุณเขาบอกว่ามีโอกาสสละโสดนะจริงๆแล้วเนี่ยนะครับมีโอกาสจากไม่มีคู่มีโอกาสได้ประสบพบเจอคู่แท้คู่ที่ดี คบหาดูใจกันมานานมีโอกาสแต่งงงแต่งงาน หรือคบหาดูใจมาสักพักอยากจะพาไปรู้จัก ว่าที่พ่อตาแม่ยายว่าที่พ่อปู่แม่ย่าหรือให้ผู้หลักผู้ใหญ่แนะนำให้รู้จักโอกาสที่เขาจะเปิดรับ ดีสมัยก่อนนี่พ่อตานั่งขัดปืนพุดพุดรอขู่ก่อนแต่ถ้าดวงจังหวะดวงดีมาเผลอๆเอาอาหารทำต้อนรับเสียด้วยซ้ำนี่มันกลับหน้ากลับหลังไปกลับตาลปัตรไปเลยนะครับทำไปเล่นไปในขณะเดียวกันเรื่องเงินทองเป็นยังไงโอ้แน่นอนพื้นฐานตำราคงไม่มีใครแหกเพราะราหูอยู่ในเงินทองมันก็เป็นราหูค้นทรัพย์ มันมีเรื่องจับจ่ายใช้สอยเยอะแต่ถามว่าอาจารย์จ่ายเยอะแล้วตามดวงชะตาเป็นยังไงการเงินถ้าเอาเป็นเดือนนี้ผมว่าก็ดีเรียกว่าหาได้เยอะแม้มีเกณฑ์ใช้เยอะแต่หาได้เยอะก็ไม่เป็นไร นะครับหาเยอะใช้เยอะก็ปกติแต่ถ้าหาน้อยใช้เยอะอันนี้ตายแน่ นะครับบางคนเจอจังหวะนั้นแจ็คพอตแตกตายเลย แต่ดวงแบบนี้สำหรับชาวลัคนามังกรในช่วงเวลานี้เออถึงจะใช้เยอะตามราหูค้นทรัพย์ไม่ต้องกังวล คุณก็มีเกณฑ์หาได้เยอะเช่นเดียวกันเผลอๆในช่วงนี้รู้แล้วระมัดระวังทำบัญชีรับจ่ายก่อนดีกว่าให้มันคุม ฟิกคอร์สอย่าให้เกินนี้ลงทุนกิจการช่วงนี้เอ้ยเดี๋ยวมีงบในใจคัดล็อตในตัวเกินนี้ปุ๊บยอมแล้วเจ็บแค่นี้พอเกินอย่างนี้ไม่ไหวตัดทิ้งปุ๊บยอมทุบจบเลยไม่ต้องมีปัญหาระยะยาวนี่ไปอย่างนั้นเลยนะครับหรือเรื่องของความรักที่ผ่านมายืดเยื้อยาวนานรู้แล้วไปต่อไม่ดีบางคนตัดคนนี้ออกไปเลย จากชีวิตกลับกลายเป็นไม่ต้องแบกกันต่อไปกลับกลายเป็นชีวิตดีขึ้นกว่าเดิมมีโอกาสอย่างนั้นจากคิดไม่ได้คิดได้เฉยนี่ไปอย่างนั้นเลยนะครับหรือในขณะเดียวกันเนี่ยคนนี้เข้ามาเข้าท่าเข้าทีไหมคิดไปคิดมาเออแนวโน้มเพราะพฤหัสเลงโอกาสเจอคนดีเข้ามาช่วยเหลือเรื่องของความรักดีไปอย่างนั้นนะครับความรักก็ดีเงินทองยังดีอีกเรื่องของการงานเป็นยังไงตั้งแต่นะครับสิบเอ็ดตุลาไปเขาบอกเรื่องของหน้าที่การงานมีโอกาสเดินทางไกลได้งานจากแดนไกลโชคลาภจากแดนไกลหรือมีโอกาสได้รับชื่อเสียง เกียรติยศได้โล่มอบรางวัลนี่เป็นผลงานดีกรีได้โล่ได้ตำแหน่งแห่งหน นี่ไปไหนมีคนเชิญจากเดิมไป ไม่มีตำแหน่งรอบนี้ไปเจอประชุมเป็นวิทยากรมีตำแหน่งแห่งหนนี่มีดีกรีติดให้โอ้อย่างนี้เริ่ม แอคอาร์ตเริ่มยืดจากเดิมนะครับไม่แอคอาร์ตรอบนี้เริ่มแอคอาร์ตขึ้นมีโอกาสเป็นมีหน้ามีตาในสังคมหรือมีโอกาสนะครับ บางคนเช่นจากเดิมไม่ค่อยออกงานเงียบๆรอบนี้มีคนเชิญเป็นประธานงานแต่ง ให้ออกหน้าที่อย่างนั้นก็ได้หรืออย่างว่าช่วงนี้บางคนอาจจะ ช่วงออกพรรษาก็มีงานกฐินก็อาจจะทำให้ตัวของทุกคนนั้นนะครับมีโอกาสเป็นประธานเชิญนายครับเชิญท่านครับเชิญคุณผู้ชายนายผู้หญิงเป็นประธานงานกฐินหน่อยนะครับต้นโพต้นบุญหน่อยเนี่ยอย่างนี้อาจจะเป็นอย่างนั้นก็ได้หรือตัวของคุณอาจจะไปร่วมงานบุญเยอะบ่อยขึ้นกว่าเดิมแบบนั้นก็ได้แล้วก็มีประสบโอกาสประสบพบเจอ พอคุณไปปุ๊บมีโอกาสในงานบุญนั้นต่อยอดหน้าที่การงานของคุณเพราะมันโยงใยกันต่อไปนะครับดูจากมุมดาวแล้วมีคงโยงใยดึงไปดึงมากันอยู่ นี่ทำไปเล่นไปนะครับแต่ถามว่ามีโอกาสเรื่องอะไรต้องระมัดระวังไหมก็อาจจะต้องระมัดระวังเอาไว้บ้างเพราะว่าวันเสาร์ที่สิบแปดตุลาเนี่ยดาวอาทิตย์เขาโคจรย้ายมาเจอดาวอังคาร ที่ราศีตุลอาจจะต้องระมัดระวัง นะครับการเดินทางหน่อยอาจจะมีอุบัติเหตุสักนิดนึงให้ระมัดระวังกันไว้ก่อนไม่ได้เพราะต้องเกิดหากคุณมีสติทุกอย่างก็รอดปลอดภัยได้แน่นอนเพียงแต่ถ้าเกิดขาดสติในช่วงนั้นทำอะไรเร่งเร่งรีบๆเดี๋ยวต้องทำปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บอย่างนี้อาจจะมีปัญหาได้นะครับยังไงก็ค่อยๆเป็นค่อยๆไป อย่างนี้กลับจะดีเสียกว่านะครับสำหรับนี้เป็นบทสรุปสำหรับท่านที่เกิดในลัคนา ราศีมังกรในเดือนตุลาสองพันห้าร้อยหกสิบแปดครับ
ครับ สวัสดีครับ อาจารย์ยุทธนาอรวัฒนกุลครับ ก็เข้าสู่ปีที่ สิบห้า แล้วนะครับผมจากประสบการณ์ดูดวงงานที่ผ่านมานะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของนะครับการตั้งศาลการไปเปิดกิจการที่ประเทศกัมพูชาที่หลายคนอาจจะเห็นใน Facebook หรือทางเพจของรวมไปถึงนะครับไม่ว่าจะเป็นนายตำรวจนะครับที่เราได้ทำการวางฤกษ์จัดหิ้งพระหรือจัดรายละเอียดต่างๆ เพื่อให้เสริมดวงชะตาให้มีหน้าที่การงานที่ดีขึ้น หรือพ่อค้าต่างๆนะครับ ให้เขามีเรื่องของนะครับกำไรหรือความเจริญงอกงามในกิจการ ครับสำหรับเนื้อหาในครั้งนี้นะครับจะได้มีความเข้าใจในหลักโหราศาสตร์หรือศัพท์แสงต่างๆ ที่ดูแล้วเหมือนจะยากงงงงงวยคุณเรียนครั้งนี้แล้วคุณจะเข้าใจรายละเอียดทั้งหมด แต่ประเด็นหลักสำคัญที่สุดก็คือตัวเคล็ดลับนะครับที่เราได้เรียนมาจากอาจารย์ต่างๆ อาจารย์พัฒนาพัฒนศิริ อาจารย์พระพุทธพยากร อาจารย์พลตรีบุญนาคทองเนียม
เพราะ คุณยุทธเนี่ยวางฤกษ์ใช้ได้นะ
ถ้าเกิดคิดถึงผมก็คิดถึงยุทธนาได้ควบคู่กันไปก็
เคล็ดลับระดับชั้นครูโหรต่างๆ จะลงมาสู่รายละเอียดการสอนคอร์สออนไลน์ในครั้งนี้ครับ เนื้อหาเราก็จะมีในเรื่องของรายละเอียดเรื่องภพเรือนดวงดาวต่างๆนะครับพื้นฐานที่มาของโหราศาสตร์ที่มาที่ไปเป็นอย่างไรรายละเอียดเบื้องต้นนะครับเราจะอธิบายที่มาที่ไปให้ชัดเจนนะครับเรียกว่าเปิดเผยความลับของจักรวาลให้ทุกท่านได้ทราบกันที่สำคัญคือเคล็ดลับระดับชั้นครูโหรนะครับบรมครูต่างๆจะอยู่ในรายละเอียดคอร์สออนไลน์พื้นฐานในครั้งนี้ครับเพื่อให้คุณได้เข้าใจแล้วจะนำไปสู่การพยากรณ์ในภายภาคหน้าครับ